ปรึกษากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ผมในนามผู้จัดการฝึกอบรม หลักสูตร การไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทของประชาชนในวันนี้ขอขอบคุณท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรและปิดการฝึกอบรม การฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพในการจัดการความขัดแย้งของชุมชนครั้งนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการความขัดแย้งของชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายภาคประชาสังคมให้สามารถทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ ของหน่วยงานภาครัฐในระดับพื้นที่ในการจัดการความขัดแย้งให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยกำหนดให้มีหลักสูตรการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทของประชาชนจำนวน3วันระหว่างวันที่4ถึงวันที่ 2ถึงวันที่4กรกฎาคม พ.ศ. 2555 บัดนี้มีผู้ผ่านการประเมินความรู้ตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรจำนวน200คนณ โอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมจึงใคร่ขอเชิญท่านได้เป็นประธานมอบวุฒิบัตรเพื่อแสดงความตั้งใจในการเรียนรู้และความมุ่งมั่นอดทนและเสียสละตลอดระยะเวลาของหลักสูตรเชิญครับ นายเกลี้ยงแคนกระโทก นายแก้วหมาดมูล นายโกจนาศิราการ นายโกวิทสุวรรณวิโรจน์ นางเขียวจีนผักแว่น นางดาราเกศกมล นางคำหานพิรักษา นายเพื่อนคำผง นายจำนงหุขุนทศ นางจำปีพัดทอง นายจำรัส หัสนะ นายจำลองสมบูรณ์ทวงศ์ นางจินดาบุตรสะเกต นางจุ๋มจิ๋มนุ่งชัยภูมิ นางฉลวยเลืองมะเริง นางฉลองกล้าหาญ นางชวีวรรณชำนาญกิจ นางชวีวรรณไข่กระโทก นางชวีวรรณทัศนะปรีดา นายฉัตรชัยชัยโยธา นางชวนทิชาชินวงศ์ นายชวนแสนแก้ว นายชามรามเรศกลมกล่อม นางณัฐยาพิพิธฐานนท์ นายณัฐพงษ์พรหมชาติ นางติ๋มทรัพย์สันเทีย นายตุ๊เอี่ยมสุปมะมงคล นางแต้มแผนกระโทก นายธนงศักดิ์ พักกระโทก นายทรงกิจสุรธี นายทรายนุเสม นายทวีปรีชาวงศ์สกล นายทวีศักดิ์โชคนอก นายทศฤทธิ์สิริ นางทองวาสน้อยปัญญา นายธินกรเปลืองกลาง นางทิพรัตน์วรพุทธโพไทย นายเทพอำนวยถนอมศักดิ์ นายเทียมละอองกลาง นายธงชัยเมืองกระโทก นายธนกิจปะวะทัง นางธิดารัตน์แสงปัก นางสาวธีราพรแก้ววิจิตร นายนครแช่มเมืองปัก นายนงเมคา นางนงนุชกัดนิ้ว นางนภาพรขุนกระโทก นายนรสิงห์ฤทธิเดช นางสาวน้อยสดสะน้อย นายณัฐพันธ์ ขาขันมรี นางสาวนันทวรรณบุรีวงศ์วัฒนะ นายนิกรอยู่สูงเนิน นางนิตยาเกตประเสริฐ นางสาวนิตยาเพชรเรืองประทีป นายนิพนธ์กระชอนสุข นางนิพาพรทองคอนบุรี นางสาวนีหงบูชา นายใบแสนเย็น นายบัญชาสุขแก้ว นายบุญชูปีณฐา นายแบนสิงห์ปรีชา นายประกอบบุญแท้ นางประชุมชอมกระโทก นายประเทืองพาโคกธม นางประนอมครองยุทธ นางสาวประนอมชายสำโรง นายประภาสรอดปทัศน์ นายประมวลโคพัฒา นายประสิทธิ์ชานอก นายปรัชญายอดสุรินทร์ นางปรินดาศรีบุญเรือง นายปรีชาบุญโยปกรณ์ นายเปลี่ยนจงยัง พันตำรวจเอกภัคพลรังสีปัญญา นายพงศิษฐ์กาบนอก นายพงศรชวนขุนทศ นางพนิดาออดกัน นายพรพิรมกล้าหาญ นายพร้อมแช่มพระเปี่ยว นางพเยานินดีสะน้อย นางพัชรากรอินทกนก นายพาดย้อนเยี่ยนแก่ นายพานุวัฒน์ขุนสูงเนิน นางแพงเกตผุด นายคุ้งอุเทนสุด นางมนพันโคกขวด นายมานะหินสันเทีย นายยงยศเล็กกลาง นางรุ่งทิวาบุญมีมีชัย นางละออวงงาม นางรัตดาเหรียญมงคลชัย นางลำจวนเอี่ยมศรีวงศา นางลำพองสอนพระอินทร์ นางสาวลำไยพานิช นางวนิดาคุณนอก นายวัชรินทร์วิชิตยุทธภูมิ นายวัฒนาฤทธิสน นายวันเถลิงสร้อยสูงเนิน นายวายโยชานอก นางวาสนาบุญส่ง นายวิชิตสุปามา นางวิมลพันธ์สินสุวงศ์วัฒน์ นางวิราวัลย์สมบัติ นายวิโรจน์เลิศไพศาล นางสิริประภาวงศ์คันชิต นายสิริคานทอง นายสิริพิพัฒน์ประสิทธิ์ นายสุภกิจบุญอเนก นายสกลศรีภักดี นายสถิตมูลทรา นายสมภูกุดแก้ว นายสมใจคุณขวัญ นายสมพงษ์ทองดา นายสมวยชายขุนทศ นางสมศรีแซ่หุ่น นายสมศักดิ์ พานประสิทธิ์ นายสมศักดิ์ สิริประภา นายสนจิตรุ่งพล นายสรรเพชรนิ่มกัน นางสำรวยสะบุตร นางศรีนวลมั่นคง นายศรีโฮอุทกโยธะ พันจ่าอากาศเอกสุกิจสุภาภักดิ์ นางสุดาวดีวรกุล นางสุนทรข้ากระโทก นายสุนทรน้อยห้างว่า นางสุพรรณแนนขุนทศ นายสุภกรสุรัตนจินดา นางสุมารีพินโย นายฉัตรบรรจงเพชรจีนพเนา พันตำรวจตรีสุรศักดิ์ขำเนตร นายสุรสิทธิ์เรียมไทยสงฆ์ นายสุรพงษ์วรนุช นายสุริยะวันไทยสงฆ์ นายเสวกตาสูงเนิน นายเสวยการนอก นายแสวงสายสุดประเสริฐ นายหมายอินแก้วดอนรี นายร่าพรไทยสงฆ์ นางสาวอรนุชแพรวกลาง นายอ่อนอ้อมสันเทีย นายอานันต์วีระสาย นางอมรเหลืองวันทา นายอิระวัฒน์ แก่นสุริยะ นายอุทิศฉิมนอก นายชัยรุ่งอรุณทรัพย์รัตนภักดี พันจ่าอากาศเอกชาตรีโกกันทก นางซ่อนกลิ่นชัยราช นายณัฐพัฒน์บุญสิงห์สอน นายธีรวัฒน์ชัยยะ นายนิสิตวงศ์หทัย นายประเวศวันวิสิทธิ์ นายปริญญารัตนปทุมวัน นางสาวปัญจมีภูลนอก นายปารเมศแสงสว่าง นายพิชาญตราผักแว่น นายไพโรจน์ ปานสากร นายภูวดลเรืองอนันต์ จ่าสิบเอกรังสรรค์สวัสดิผล นายวรธนัทจิตจารักษ์ นายวุฒิพงษ์ม่วงขุนทศ นางสาวสิริมาศสิริโรจน์พงศ์ นายสมพงษ์มั่นสาร นายสมภพมุกดาสนิท นายสมศักดิ์สิงห์อังคุระ นายสุทัศน์ชัยเทพ นายสุรเดชสังสุข นายสุรศักดิ์อันสูงเนิน นางสาวอาภรณ์ชื่นชู และนางสาวธนวรรณศรีสมยา และเพื่อเป็นเกียรติในการแสดงความยินดีและชื่นชมผู้ผ่านการอบรมตาม